อันยองอันยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันกับคำขอของชาวเมืองในเทศกาลโคมไฟกันอีกเช่นเคยนะคะอ่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะนะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้านะพูดชื่อตัวละคร ชื่อภาษาอังกฤษหรือชื่อภาษาไทยตรงไหนผิดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเริ่ม quest กันดีกว่าว่าคลิปนี้จะเป็น quest อะไร ปิ้ง อ่ากดได้หรือยังกดได้หรือยัง ใต้โคมจากผู้ลาไกล ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังสนุกสนานกับงานเทศกาล แต่นี่กลับกลุ้มใจนะคะ อ้าว เรื่องอะไรอีกละ จะให้ฉันสั่งยังไงล่ะเนี่ย อุ๊ย ทำไมเหรอคะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เธอคือนักเดินทางสินะ เธอโชคดีมากเลยล่ะ อ๋อ เธอโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่มาหลีเย่ในช่วงเทศกาลพอดีเลย แต่ฉันก็คงไม่มีอารมณ์ไปฉลองกับเขาหรอกนะ พวกเราอ่ะ ชาวหลี่เย่มีประเพณีปล่อยโคมในช่วงเทศกาล ดังนั้นในช่วงนี้ทุกปีการขนส่งวัส อ่าวัสดุทำโคมมากจะเป็นพิเศษนะคะ ปีนี้ไม่ว่าไม่รู้ว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าจำนวนของสินค้าที่ส่งมานั้นมันมากพอสมควรเลย ฉันคนเดียวก็คงยุ่งหัวหมุน แต่พ่อเขาเอ่อพ่อค้านะคะ คนนี้ช่างไม่พอ เออไม่ใช่ ช่างไม่เข้าใจนะคะ สภาพเส้นทางของหลี่เย่ซะเลย เอาแต่จะเล่นอยู่นั่นแหละโมโห ฉันอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคน แต่ก็ยังไม่เจอคนที่เหมาะสมเลย แต่เธอก็ เธอพอจะช่วยคุ้มกันสินค้าให้ฉันหน่อยได้ไหม เอาไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เยี่ยมไปเลย ฉันชอบคนที่ตรงไปตรงมาเหมือนเธอนะ ถ้าเธอรับ อ่า ช่วงคุ้มครอง ถ้าเธอรับช่วงคุ้มกันต่อ เหมือนเธอได้ก็ดีสิ อ๋อ ถ้าหาคนหรือเปล่า ว่าแต่คนนั้นชื่ออะไร ฉันรู้สึกว่าชื่อเออนี่แหละ ชื่อชาวเมืองต่างชาตินี่ออกเสียงยากจัง ใช่ค่ะ ถ้าเธอตกลงแล้วก็มาเจอกันที่เก็บสินค้าแล้วกันนะ ฉันจะทำเครื่องหมายของสถานที่นั้นไว้บนแผนที่ให้เธอแล้ว งั้นเธอก็ไป เอ่อ งั้นฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกัน โอเค ภารกิจคุ้มครองสินค้าอีกหนึ่ง มาแล้วค่ะ ที่นี่ก็คือที่ที่เราเก็บสินค้ารบกวนเธอแล้วล่ะนะ เอาของ เอาเป็นว่าเธอช่วยคุ้มกันบอลลูน อ่า ฉันขอเตือนว่าสินค้าพวกนี้คือวัตถุทำโคมที่ค่อนข้างเปราะบางมาก อย่าให้มันเสียหายหรือถูกเผาเชียวนะ ระหว่างทางก็ระมัดระวังให้ดี ในเส้นทางบางครั้งอาจจะเจอ monster หรือว่ากองโจรผ่านมาต้องระวังด้วย เอาเป็นว่าขอให้เธอคุ้มครองสินค้าล็อตนี้และนำไปส่งให้ถึงกับมืออย่างปลอดภัยหลังจากเสร็จแล้ว เราค่อยไปเจอกันที่สะพานตะวันออกนะ ตะวันออกเฉียงใต้ โอเคค่ะ quest คุ้มครองหนึ่งโอ้ยเร็วจังวะ ทางไหนอ่ะ ผมจะไปทางไหนคะ ไหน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  บืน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  ป้าสองร้อยเลยเหรอ โคตรไกลอยู่นะ ไหนอะมอนเตอร์ บั๊กปะเนี่ย อยู่ไหนอะ อ่านี่ไง เราต้องทำลายกำแพง นี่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  อุ้ยมีโจรมา อย่านะ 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 อย่า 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 อย่า
칠흑의 날개요.
อย่าค่ะ อย่า อย่า อย่าทำนะคะ ว้ายโคมไฟฉัน โอ้ยบอลลูนลอยไปแล้วทุกคน ไปไหนเนี่ย เฮ้ย มีลมพัดมาด้วย เป็นพวกชั่วนี่เอง สร้างปัญหาทำลายสินค้าได้ ไปหมดเลยนะ อู้ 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 อยู่ไหน อยู่ไหน มันอยู่ไหนกันน่ะ ไหนละ บึ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะทันไหมเนี่ยชีวิต หน่อยแน่ทุกคน เอาใจช่วยกันนะคะ มายิงบอลฉันน่ะพวกนี้ อุ้ย บอลลูนโดนเผาค่ะทุกคน อันนี้คือส่งในเมืองเลยใช่ไหม อ๋อ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วทุกคน อีกนิดเดียว สู้ๆค่ะ บอลลูน โอ้ย รับขี่ได้ไหมอ่ะ เย้ ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงโดยสวัสดิภาพ พ่อค้าพเนจร นี่คือสินค้าที่ฉันสั่งใช่ไหม โอ้ พระเจ้า ในที่สุดก็มาสักที ดูจากการแต่งตัวของเธอแล้วคงไม่ใช่ชาวหลีเย่สินะ เพื่อนไม่รู้ว่าเธอเคยชิมอาหารของหลีเย่บ้างหรือยัง แต่มันสุดยอดมาก เชื่อฉันเถอะ เธอต้องลองกินจริงๆนะ เอาล่ะ ในเมื่อ สินค้าล็อตนี้มาถึงแล้ว งั้นฉันก็ขอตัวไปกินอาหารแสนอร่อยต่อก่อนนะ อ้าว เรียบร้อยหรอ ไปหานางนั้นที่สะพานตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ฉันติดต่อกับนี่แล้วเขาได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วล่ะ ขอบคุณเธอมากนะ อุ๊ย ติดต่อไปเมื่อไหร่หรอ ฮ่าฮ่า อย่าสนใจเลย คนคุ้นเคยอย่างเราน่ะ หูตาไวกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว การติดต่อสื่อสารของพวกเราก็ไวเป็นธรรมดานะคะ คราวนี้ต้องขอบคุณเธอมากนะ อ่ะ ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ เป็นสิ่งที่ฉันเต็มใจให้อยู่แล้ว รอเดี๋ยวนะ เทศกาลนี้ก็ไม่หยุดหรอก งานของพวกเราน่ะ มันไม่แน่ไม่นอนหรอกนะ บางทีก็ไม่มี บางทีก็ไม่ได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลมันก็ช่วยไม่ได้เลยเนาะ เธอคงเดินทางไปทั่วเลยสินะ ช่วงเทศกาลแบบนี้ทุกคนจะปล่อยโคมกัน แล้วเธอลองไปปล่อยบ้างหรือยัง อ้าวแล้วเธอล่ะปล่อยหรือยัง อ๋อ ฉันต้องออกทำงานนอกเมืองทุกปี ฉันไม่มีเวลาไปปล่อยโคมกับเขาเลย ถ้ามีโคมที่ทำเสร็จแล้วก็ดีสิ จะได้ปล่อยสักอันเพื่อความโชคดีบ้าง แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่มีเวลาว่างทำเลย แหมมาอีรอบนี้อีกแล้วนะคะ ต้องให้โคมอีกแล้วล่ะสิ ถึงแม้ว่าจะขาดบรรยากาศของเทศกาลไปแต่ก็ช่างเถอะ ฉันทำให้เธออันนึงละกัน ฮะ เธอจะช่วยฉันทำโคมงั้นเหรอ เธอเป็นคนดีจริงๆเลย ไปค่ะ จะหมดตัวแล้วเนี่ยโคม อ๋อ โคมนี่สวยมากเลย ขอบคุณมากนะ ฉันคิดว่า อ่า ฉันคิดก่อนว่าจะเขียนความปรารถนาอะไรดี อ่า ฉันคิดความปรารถนาดีออกละ เพราะ อ่า เพราะ เพราะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นด้วย งั้นเขียนว่า ขอให้ทุกสิ่งสมหวังดังคำปรารถนาละกัน ฉันขอให้ทุกสิ่งที่เป็นไปตามที่ฉันหวัง และขอให้ ขอขอบคุณท่านหลอดแห่งหินมากๆเลยล่ะ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ได้เจอตั้งนาน คำว่าท่านหลอดแห่งหิน โอ้ย คิดถึงจัง จริงสิ นี่คือค่าตอบแทนรับไว้นะ ขอบคุณที่เธอช่วยนะ แล้วก็โคมนี้ อ่า แล้วก็โคมที่เธอให้ฉันด้วยละกัน อ่าฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะคะ มันก็ตื่นเต้นอยู่นะ ไป อ่า อะไรนะ ส่งของอ่ะ อืม แล้วก็คลิปนี้ก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjummasChannel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook AjummasChannel ด้วยนะ สำหรับใครอยากติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง